สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่มีรักคอบอลทุกท่านด้วยเลยกันนะครับ สวัสดีนะฮะอยู่กับโค้ชดำครับโปรแกรมฟุตบอล1คู่คืนนี้โค้ชดำหยิบยกมาฝากก่อนที่ไปพูดถึงกันนะฮะอย่าลืมฝากกดหัวใจกดตามหรือว่าคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับส่วนใครที่อยากจะไปได้แนวทางที่มากกว่าหน้าช่องตัวนี้ครับปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีข้อความเล็กๆนะครับลองอ่านสักนิดแล้วมาอยู่ในชมรมด้วยกันนะฮะการันตีแน่นอนครับความสดชื่นการันตีความมั่นคงครับก่อนที่จะไปพูดถึงกันนะฮะโอ้โหขอฝากบรรยากาศในชมรมหน่อยแล้วกันเดี๋ยวโค้ชดำจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าช่องนะครับบอกเลยว่าเมื่อคืนฟินๆจุกนะครับแล้วก็ในทางหน้าช่องโค้ชดำไม่ได้มาวางไว้ให้นะฮะเมื่อวานที่หน้าช่องไปติดไว้แค่ในชมรมครับโอ้โหซุปเปอร์ VIP โค้ชดำมาตามนัดด้วยแล้วก็บรรยากาศวันนี้ครับเดี๋ยวจะพาไปลุยที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเหมือนเดิมครับมี1คู่ที่น่าสนใจในคืนนี้1คู่ที่โค้ชดำจะหยิบยกมาฝากไปดูที่เรอัลมาดริดครับจะพบกับด้านของปาซูก้านะครับกระแสคู่นี้ดูดีกว่าที่เรอัลมาดริดครับโจทย์บังคับอยู่ถึง2ประตูในคืนนี้ เมื่อช่วงเช้ากระแสมาที่ 2-3 นะฮะในโจทย์บังคับของเรอัลมาดริดเพราะว่าเกมล่าสุดของเรอัลมาดริดนะครับเพิ่งจบเสมอไปกับที่อัลฮิลาลมีแค่แต้มเดียวในตอนนี้ถ้าอยากจะไปถึงรอบสุดท้ายนะครับก็ต้องผ่านแต้มตรงนี้ไปก่อนเพราะฉะนั้นเกมนี้เรอัลมาดริดใส่หนักใส่เต็มครับโจทย์มาที่แรงมากนะครับสำหรับด้านของเรอัลมาดริดนะก็บังคับถึง2ประตูในคืนนี้ผลงานโดยรวมต้องบอกว่าปาซูก้าเองเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้มานะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดก็ถือว่าครองความได้เปรียบยังมีที่1แต้มแล้วก็เก็บแต้มตรงนี้ไปเป็น3ก็ยังมี4ยังไงก็ต้องทำประตูหนีห่างจากอัลฮิลาลไปให้ได้เพราะฉะนั้นเกมนี้เรอัลมาดริดใส่หนักใส่เต็มได้ครับและก็มองถึงกำแพงบนเลยครับสำหรับในคู่นี้เรอัลมาดริดคืนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับมองได้เลยครับสำหรับเรอัลมาดริดคืนนี้ครับฝากไว้อีกเช่นเคยครับสำหรับเรอัลมาดริดคืนนี้ก็อย่าลืมใครเห็นคลิปแนวทางนี้ฝากหัวใจกดติดตามส่วนใครที่อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศใกล้ชิดนั่นแหละครับปัดขวาใต้รูปไฟเพราะว่าโค้ชดำที่กล้าการันตีให้ขนาดนี้เพราะว่าในชมรมของเรามีทั้งเหล่ากูรูเหล่าเซียนบอลเหล่าอินฟูชั้นนำของประเทศไทยที่อยู่ในชมรมด้วยกันใครอยากได้อยากตามไปตามมาได้ครับปัดขวาใต้รูปไฟสำหรับตอนนี้โค้ชดำขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ